สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan นะคะ จากเยอรมนีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ ฝนตกนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ฝนจะตกตลอดนะคะ แต่ว่าพี่ติ๋วก็คิดถึงคิดถึงป่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้บลูเบอร์รี่นะคะกำลัง ออกสุกเต็มที่นะคะ เต็มป่าเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้ฝนตกหนักๆนะคะบลูเบอร์รี่จะร่วงอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ หลังจากเที่ยงนะคะ ก็ปรากฏว่าฝน ก็หายไปพักหนึ่งนะคะ พี่ติ๋วก็เลยรีบ เข้าป่านะคะ ไปเดินป่านะคะ วันนี้ไปเดินป่าเก็บบลูรี่บลูเบอร์รี่กันนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าคือพี่ติ๋วจะเข้ามาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลนะคะ คือบลูเบอร์รี่กำลังสุกนะคะ ถ้าเรา ไม่รีบเก็บนะคะบลูเบอร์รี่ก็จะ ร่วงนะคะ พอดีมาเจอกลุ่มเห็ด แต่ว่าพี่ติ๋วไม่เก็บนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ ก็ เห็ดที่เยอรมนีก็ออกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่ติ๋วดูไม่เป็นนะคะ ก็เลยไม่เก็บค่ะ คือตั้งใจจะมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ก็ตอนนี้จริงๆแล้วมันมีร่วงไปเยอะนะคะ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มแรกนะคะ ที่อยู่ติด ถนนทางเดินนะคะ เราก็เดินเข้ามาลึกเหมือนกันนะคะ ประมาณสี่กิโลเมตรนะคะ ในในโซนนี้นะคะ แต่ว่าก็บางๆแล้วนะคะ บางๆละ ก็วันนี้จริงๆแล้วตั้งใจจะเก็บสองถังใหญ่นะคะ ก็เลยว่าน้อยๆนิดนึง แต่ ท้ายคลิปนะคะ ไปชมต่อกันเลยนะคะ อย่างดกเลยค่ะ พี่ติ๋วไปเจอป่าบลูเบอร์รี่อย่างใหญ่เลยนะคะ เดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ ก็ไปกลับก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลเมตรอะค่ะ พี่ติ๋วเดินวันนี้นะคะ ค่ะสมัยก่อนนะคะก็คนรุ่นเก่านะคะ การเข้าป่าเก็บบลูเบอรี่นี่ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าบลูเบอรี่นี่จะเยอะมากแล้วก็คนเยอรมันรุ่นเก่านี่ชอบทำแยมทานเองนะคะส่วนมากก็จะมีสูตรง่ายๆนะคะอย่างที่พี่ติ๋วลงไว้ในคลิปนะคะตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้วก็ พี่สาวของคุณวิวนะคะเขาทำแยมกันก็ส่วนมากจะเก็บไว้กิน หลายเดือนนะคะในช่วงบลูเบอรี่ออกก็มาเก็บบลูเบอรี่นะคะ ค่ะแล้วก็บลูเบอรี่ป่านี่ค่ะจะเป็น มีรสชาติที่เข้มข้นนะคะเนื้อสีเนื้อเขาแล้วก็น้ำหวานเขาข้างในจะเข้มข้นกว่าที่เขาปลูกกันนะคะก็ส่วนมากคนก็นิยมที่จะมาเก็บที่ป่าละส่วนหนึ่งแต่ว่า ในช่วงระยะหลังนี่จะไม่ค่อยมีคนมาเก็บนะคะ ส่วนมากก็คนรุ่นใหม่เขาทำงานเขาก็จะไปซื้อนะคะส่วนมากนะคะจริงๆแล้ว ที่เยอรมันจริงๆแล้วแยมก็ไม่แพงนะคะแต่ว่าการที่เราทำเองแล้วก็มาเก็บเองมันรู้สึกมีความภาคภูมิใจมากกว่านะคะอย่างส่วนของพี่ติ๋วนี่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ว่างๆนะคะเราก็เลยว่าเออไหนๆเราก็มาออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะการที่เรามาเก็บบลูเบอรี่มันเราได้ทั้งบลูเบอรี่สดด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็เราไปทำเองเราก็ไม่ต้องใส่สีนะคะ ก็ใส่แค่น้ำตาลนะคะทำแยมง่ายๆนะคะ ค่ะยิ่งเดินเข้ามาในป่าลึกนะคะก็ยิ่งเห็นบลูเบอรี่เยอะนะคะก็แทบไม่มีคนแตะเลยนะคะพี่ติ๋วก็เก็บอย่างสนุกสนานเลยค่ะวันนี้ก็ได้ไปที่สองถังเลยนะคะ ค่ะแล้วก็บลูเบอรี่นี่นะคะก็ปีหนึ่งก็จะมีครั้งเดียวนะคะก็อย่างที่พวกเราได้ซื้อกันนะคะก็ส่วนมากก็จะเป็นแยมซะส่วนมากนะคะแต่ว่าถ้ามีขายนะคะที่เมืองไทยก็จะแพงนะคะเพราะว่าบลูเบอรี่จริงๆแล้วก็เก็บยากนะคะ คือกว่าจะได้มันก็ใช้เวลานะคะ พี่ติ๋วใช้เวลาอยู่ที่นี่นะคะเกือบสามชั่วโมงค่ะ ในการเก็บบลูเบอรี่กว่าจะได้สองถังนี่นะคะก็เก็บเหมือนเก็บเล็บแมวว่างั้นเถอะเขาก็ดกนะคะ ค่ะดกเต็มป่าเลยค่ะนี่ก็คือกลุ่มใหม่ที่พี่ติ๋วเพิ่งมาเจอนะคะ ค่ะยังสดๆเลยนะคะยังไม่มีคนแตะเลย ค่ะแล้วก็ป่าที่พวกพี่ติ๋วเก็บบลูเบอร์รี่อยู่นี่ก็คือเป็นป่าที่อยู่ฝั่งถนนฝั่งตรงข้ามสนามบินนั่นเองนะคะ ก็ไม่ไกลจากสนามบินนะคะแต่ว่าป่านี้จะลึกนะคะ มีทั้งสัตว์ป่านะคะมีทั้งกวางมีทั้งหมูป่านะคะแล้วก็จะมีสัตว์ป่าหลายชนิดนะคะ วันนี้จริงๆแล้วก็เห็นกวางนะคะเห็นกวางแต่ว่าถ่ายรูปไม่ทันนะคะ เขาวิ่งหนีก่อน ค่ะจริงๆแล้วพี่ติ๋วก็เอาถุงมือมาด้วยนะคะเป็นถุงมือพลาสติกแต่ว่า รู้สึกไม่สะดวกนะคะมันเก็บลำบากนะคะก็เลยมือแดงเลยนะคะ เป็นสีเลยเพราะว่าบลูเบอร์รี่เขาสีเข้มมากนะคะ ค่ะวันนี้ก็แปลกนะคะปกติทุกทีคุณวิวเขาจะไม่ช่วยนะคะวันนี้เก็บช่วยเพราะว่าเขาเห็นบลูเบอร์รี่เยอะ <laughs> พอดีพี่ติ๋วไปทำแยมเขาก็รู้สึกว่าอุ้ยไปทำแยมอ่าก็อร่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติอ่าก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจที่จะทำแยมนะแต่ว่าปีนี้บลูเบอร์รี่เยอะนะคะก็เลยตัดสินใจทำแยมกันนะคะ ป่าบลูเบอร์รี่จริงๆก็อยู่ไม่ไกลถนนนะคะติดถนนเลยนะคะ ก็ได้บลูเบอร์รี่มาสองถังแล้วก็เตรียมออกแล้วนะคะรู้สึกว่า เหมือนฝนจะตกนะคะก็เลยต้องรีบออกจากป่านะคะ ค่ะแล้วก็ในที่สุดนะคะเดินมาถึงครึ่งทางนะคะฝนตกค่ะแต่ว่ายังโชคดีนะคะพวกเราก็เตรียมร่มไปด้วยนะคะก็ยังเอ่อก็ถือว่าไม่แรงนะคะก็เดินกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ ค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ